เนื้อเหมือนองค์10 ล้านล่าสุด
คือแน่นอนครับอันนี้คือเนื้อพระแท้อยู่แล้วครับ นี่ เนี่ยคือสมเด็จแท้ๆคือเนื้อนี้ครับ แท้แบบเข้าใจง่าย ปกโพ วัดละครังเรียกปกโพสมเด็จโต ชนิดที่ไม่ต้องนั่งงงที่ไม่ต้องนั่งสงสัย นี่เข้าใจง่าย สบายตา ชิ้นส่วนพระสมเด็จแก นี่ เข้าใจง่ายจ้า พี่ๆจ๋า แค่เนี้ย เขายังขายกันเป็นแสนๆนี่คือเรื่องจริง
ใช่
เนี่ยอันนี้อยู่เต็มองค์พิมพ์ไม่มีแต่เขาเซาะพิมพ์ก็บอกได้แขวนผงพุทธคุณของสมเด็จโตเท่าเมล็ดถั่วเขียวชีวิตก็เจริญรุ่งเรือง
โอ้โห
ไม่ตกต่ำแล้ว
สมเด็จครับแค่นี้ยังแพงนะครับสุดยอดจริงๆเนื้อนี้เกินบรรยาย เนื้อเหมือนองค์10 ล้านล่าสุด
คือแน่นอนครับอันนี้คือเนื้อพระแท้อยู่แล้วครับ นี่ เนี่ยคือสมเด็จแท้ๆคือเนื้อนี้ครับ แท้แบบเข้าใจง่าย อ้าว ใครที่ยังไม่มีโอกาสได้พระสมเด็จแท้ๆไปครอบครองเอาไปแขวนคอครับ เป็นพระในฝันของใครทุกคนซื้อพระก็อยากให้จบที่สมเด็จทั้งนั้นแหละครับ ได้มีสมเด็จแขวนคอก็อานุภาพนะฮะ
เปิดแรกเวลาเดินครับมาแล้วครับเปิดแรก
เหนือคณานับ
15,000 บาทชอบเนื้อดูง่ายสบายตา
เครื่องผมตอนนี้ขึ้นแล้ว 15,000 โอ้โหดีเลยเยอะนะ ดีเลยห่างกันประมาณสัก10 วิเลยอะ พี่พาไปได้ขึ้น 20,000 มีจุดต่อท้าย
มา 22,000 บาทพี่วิสิตครับ
ไม่ใช่เรื่องตลกหรอกครับผมจะบอกเลยพระสมเด็จเนี่ย ถ้า คือผมเล่นพระมา20 ปีก็ไม่เคยที่จะเจอเข้ามาแบบนี้นะ
พี่ประสุทธิ์มา 27,600
ตอนนี้ใครมีโอกาสที่จะได้พระสมเด็จนะฮะแท้ๆไปแขวน นะครับรีบปิดกันไว้เพราะผมก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนนะครับที่จะสามารถหาสมเด็จมาให้แฟนเพจได้
พี่ไม้เมืองมา 30,000
โอ้โห
พี่ทองดีทองดีมา 35,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายที่พี่ทองดีทองดี ราคาสุดท้ายที่ 36,000 ที่พี่ไม้เมืองครับ 37,000 บาทที่พี่ประดิษฐ์ปิด โอ้โหวินาทีสุดท้าย
แบบนี้คือเข้าใจง่ายสุด
โอ้โห
ๆนี่คือเนื้อ เรียกว่าเนื้อนิยมเนื้อที่เขาซื้อขายกันแบบเข้าใจง่าย
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ประดิษฐ์นะครับ 37,000 บาท โอ้โหพี่ไม้เมืองมาไม่ทันแล้วพี่ทองดีมาไม่ทันแล้วนะครับ
โหนี่ฮะผมประกันให้ตลอดชีวิตพี่ๆเพื่อนๆไป
อีกองค์ครับ
แบบนี้หยิบขึ้นมานี่เข้าใจง่ายเลย
ไม่ทันขอแบบนี้สักองค์
และเนี่ยวันนี้ที่ได้มาเนี่ยอันนี้คืออะไรรู้ไหม
พี่กัปตันสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กัปตันนี่
โอ้โห
อันเนี้ยผมบอกไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าให้ฟังนะ แล้วพระที่ได้มาชุดเนี้ยมีองค์นี้ด้วยองค์นี้นี่คือไม่เห็นนานมากๆผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้ว่านี่คืออะไร
ผมมองไม่เห็นเลย
ลองบอกพระเลือกคนแน่ๆวันนี้ถ้ามองไม่เห็นนะแต่ถ้าเด็ดสุดวันนี้ก็คือปกโพ ปกโพ วัดละครังเรียกปกโพสมเด็จโต ชนิดที่ไม่ต้องนั่งงงที่ไม่ต้องนั่งสงสัย นี่เข้าใจง่าย สบายตา
มาเลยครับโดย
มีแบบนี้แขวนคอเข้าใจง่ายสบายตา เข้าใจง่ายสุดๆนี่ คุณรู้ไหมผมต้องซื้อปกโพองค์ละล้านน่ะ
ใช่
เราต้องบอกว่าพระเลือกคนเลยทีเดียวเชียว
ใช่
นี่ผมอยากให้ดูพระเครื่องสององค์นี้ พระเครื่องสององค์นี้นะครับ เนื้อพระจะแตกต่างกันเห็นไหม องค์เนี้ย เป็นประมาณอะไรรู้ไหม เป็นประมาณพ่อแฉ่งใช่ป่ะ
โอเค
แต่องค์เนี้ย เห็นไหมเก่ากว่าเยอะเยอะ
ใช่ เนื้อจัดจัดครับพี่โอ๊ตดูง่ายสบายตาผมชอบ
รู้ไหมว่าองค์นี้เป็นที่ไหน
ที่ไหนเว้ย
วัดเกตชัยโยปี 2491
เล่นแพง
เห็นไหมว่าเนื้อของน้ำมันอันนี้และสูตรเนี่ย
ใช้ตัว
เป็นสูตรยุคใหม่ละเป็นสูตรเหมือนพ่อแฉ่งแล้วก็สมเด็จมาลึกคทายวันละ
ใช่
อันนี้มีปีพศที่ชัดเจนคือปี 2491
ตั้งมาเลย
แอดมิน search Google พิมพ์พระพุทธสมเด็จวัดเกศไชโย2491น้อยคนจะรู้
มาครับ
นี่แต่ถ้าแบบนี้
สมเด็จวัดเกศชัยโยปี2491
นี่คือสมเด็จโตพิมพ์ปกโพ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นอยากให้รู้ว่าที่ฉันทำ จะทำไปเพื่อใคร
พี่กัปตันกด GG มาแล้วอยากได้สุดๆมาครับ
นี่
องค์นี้สู้สุดๆ
เห็นไหมครับ นี่หลังเนี่ยยังไม่เกิดการเซ็ตตัวเท่าที่ควรเห็นไหม นี่ใช้มือกดก็พัก V9091 อ่ะ นี่แต่ถ้าแบบนี้ สมเด็จโต
โอ้โห
เอาสมเด็จโตพิมพ์ปกโพ
คนละเนื้อ
พร้อมพี่เรียกพร้อมถ้าพร้อมแล้วก็อย่าให้มันขาดตอนเพื่อนๆโชคดีนะที่ผมเนี่ยได้พระบ้านแบบนี้มาให้
ใช่ มาแล้วครับเปิดแรก 35,000 บาทพี่คณินมา 40,000 ราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่คณินนะครับ 40,000 บาท
ขายแพงไม่ได้เพราะ คนเอามาให้นั่งดูไหลอยู่นี่ละ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 45,000 บาทแล้วก็มา 50,000 ที่พี่เกรียงไกร พิมพ์เดียวกับองค์เป็นล้าน
ก็ปกโพ ก็ที่ผมซื้อแหละ
ใช่ ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับพี่
เข้าใจง่ายดี
มา 58,000 บาทมา 61,000 บาทแล้ว
ลงกล้องหน่อยผมเห็นเป็นบางคอมเมนต์นะคอมเมนต์นี้เห็น
65,000 บาทแล้วนะครับตอนนี้ ราคาสุดท้ายที่ 75,000 บาทครับพี่จ่าบัง พี่จ่าบัง
แบบนี้เข้าใจง่ายดิ
จ่าบังจ่าบัง
เห็นไหมแล้วถ้าเป็นเนื้อสมเด็จเขาจะมีคราบส้มๆขึ้นจากน้ำมันแบบเนี้ย ตรงใดตรงหนึ่งก็ต้องมีฮะ โอ้โหหมดเวลาครับเพื่อนๆ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 75,000 บาทที่พี่จ่าบักนะครับ จ่าบัง งดงามครับเนื้อจัดจริงๆ
โอ้โหครับเอาละครับ ใครจะได้เป็นเจ้าขององค์นี้ หมดเวลาไปแล้วครับเพื่อนๆ
มา 80,000 บาทแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหใส่กันเดือดมาก ปิดแล้วนะครับ
พี่ฉัตรพิชิต
ใช่
คิดถึงสุดๆ
ปิดที่พี่ฉัตรพิชิตนะครับ 80,000 บาทถ้วน
และพี่ฉัตรพิชิตเนี่ย รู้สึกว่า ที่ผมจำพี่ใหญ่พิชิตแบบ สุดๆเลยก็คือว่า ซื้อพ่อเอียมังกร ผมไปเนี่ย1 พวงเลย
อืม
ซื้อไปปุ๊บประมาณสัก3 เดือนพ่อเอียแพงเลย
อืม
แล้วก็มาซื้อประคำหลวงพ่อสนิทผมเป็นคนจำพระเก่งพอๆกับจำคนนะ คิดถึงครับพี่ใหญ่พิชิตเดี๋ยวปลุกเสกเหรียญยันสุกิติมา
อ่า
นะถ้าเกิดพี่ใหญ่พิชิตสะดวกเรียนเชิญนะครับตอนนี้เรื่องราวของพระสมเด็จเป็นที่เข้าใจกันนะง่ายแล้วครับพี่ใหญ่พิชิต พี่คณิตบอกยินดีด้วย ผมไม่เห็นคอมเมนต์พี่พรบาวเล่เลยนะ จริงๆคอมเมนต์ตอนนี้มีปัญหามันเลยกลายเป็นเปรียบเสมือนคนขนาดพี่กัปตันทวรมาผมยังไม่เห็นคอมเมนต์พี่กัปตันทวรเลย
ยินดีด้วยครับต่อด้วยพ่อเงินเนื้อดินตามมา3 วัน พ่อเงิน
เพื่อนคอนนี้นี่องค์ใหม่ด้วยนะไม่ใช่องค์เก่าด้วยนะ
องค์ใหม่
โอ้ปกโพ ผมจะบอกให้ผมอะซื้อปกโพจากคนสนิทผมมาองค์หนึ่ง
พี่จ้าบังเขาชื่อพี่จ้าบังพี่
พี่จ่าบังใช่ไหมฮะ
ขอบคุณครับเขาชื่อจ้าบัง พี่จ้าบังจ้าบัง
พี่จ่าบังก็ต้องเป็นข้าราชการล่ะ
ใช่
คือจะต้องเรียนเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าองค์เนี้ย แบงค์องค์เนี้ย
อืม
เป็นเนื้อที่เขาเล่นกันแพงก็จริง แต่ผมบอกด้วยความสัตย์จริงว่า อันเนี้ยเหมือนพระถอดพิมพ์ไหม เขาจะตื้นไปมิติหนึ่ง ไม่ได้ตามซอกแขนซอกขาเนี่ยไม่ได้คมชัดลึกเหมือนพิมพ์ต้นฉบับ
อืม
พระแบบนี้มีสองกรณีคือ ทานสมเด็จโตนั่นแหละแต่ทางยุคปลายๆคือเอาองค์ที่สวยมาถอด
อืม
กับแบบที่สองคือไม่ทันสมเด็จแล้ว ก็เลยเอาพระองค์ที่สวย ของสมเด็จโตท่านมาถอด นี่ผมพูดให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะเห็นป่ะเพราะว่าตามฐานเนี่ยไม่ใช่พระที่กดจากพิมพ์ original
ใช่
มีความตื้นไปมิติหนึ่งเป็นถอดพิมพ์แน่นอน แต่อุตา เอาว่าเก่าพอๆกับปู่อ้นบางจาก
จบที่เนื้อครับ ห้องเงินวัดดอนเยหอมพี่ก๊อตบางบัวทอง
อ๋อเข่าลอย
อืม โอ้สวยจัด
นี่ แล้วเนี่ยเนื้อแบบเนี้ยที่ผมเห็นบ่อยๆ เป็นพระแท้ครับแต่ยุคเรื่องราวของยุคกันนี้อันนี้ผมขอเก็บไว้เป็นกรณีศึกษา
เข่าลอยเพราะเงินโอ้สมเด็จนี่
ใช่ไหม แบบอย่างเงี้ย
เนื้อ
แต่ก็ให้ตายซิโรบินเนื้อแบบนี้ก็คือเนื้อที่เขาเล่นกันแพงอะนะ เนี่ย
โอ้โห
องค์เนี้ย เอาว่าใครเอาอะเอา 25,000
เอา25,000
เอา 25,000นี่
ออกบัตรไม่ต้องมีค่าทางด่วนค่ะองค์นี้ เอา25,000นะครับองค์นี้วัดถึงวัดเกต
แต่เนื้อเหมือนในบาทวัดอิน
ใช่
เนี่ยเนื้อแบบเนี้ยเหมือนพระ กรุในบาทวัดอิน
วัดเกตปี85มีไหมครับอาจารย์
ก็น่ามีละ
นี่ โหก็พิมพ์พุทโธเนี่ย
นี่อันนี้ นะเอา 25,000
เอา25,000ครับองค์นี้
ยังไงก็ดีกว่า ใหม่ๆดีกว่า09อ่ะ
ใช่
ดีกว่า09ดีกว่า02อ่ะ พอบอกเป็นถอดพิมพ์เพื่อนๆถ้าไม่ถอดพิมพ์ก็ หลายๆแสนถึงเป็นล้าน
ใช่
ถอดมายังไงก็เก่าเอา
โอ้โหแต่เนื้อเก่า
นี่ถอดมายังไงก็เก่าเอานี่
พ่อเงินเนื้อจัดไม่แพ้กัน
จริงอ่ะก็ถือว่าเก็บไว้ให้ผมศึกษา
โอ้โห พ่อเงินปี25,000พี่เอทาม
ครับ
พ่อเงินวัดดอนยายหอม
จะสวยไปไหนอะเข่าลอยองค์เนี้ย
โอ้โหฉันเป็นโรค
เส้นคอติดสองเส้น
โอ้โห
จะสวยไปไหนอะเข่าลอยเพราะเงินองค์เนี้ย ยอดนิยมล้วนๆเข่าลอยเพราะเงิน ชื่อท่านก็เป็นมงคลเพราะเงินแขวนแล้วก็จะมีเงินมีทอง ถ้าพูดถึงพระหล่อที่แพงที่สุด เป็น signature ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
สวย พี่เชฟทองหล่อหลักแสน
ก็ต้องเข่าลอยอ่ะไม่ให้เป็นการขาดอรรถรส นี่ ตามใจคุณก๊อตบางบัวทองหน่อยนานๆมาที
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ มาแล้วครับ10,000 บาท
คุณเชื่อไหม ตอนนี้เต่าปูหลิวเนื้อทองแดงออกมา30,000 ฝ่าใช่ไหม30,000ตีเฉลี่ย30,000นะ
ใช่
ตอนที่เข่าลอยออกมาแสนเต่าหลวงปู่หลิวว่าองค์ละ1,800
จริง
ไม่ได้หาเจอง่ายๆสมัยก่อนใครมีเข่าลอยที่ยังกระขับแลมโบกินี่เข้าสนามพระ
มา 36,500
ดูตรงไหนละสอเสือดูยังไงแท้ดูยังไงโอ้โหใครมีเข่าลอยเพราะเงินนี่ณปัจจุบันถ้ามีเข่าลอยเพราะเงินแท้ๆแขวนคอก็สุดยอดอยู่ดี
อยู่ 42,000 บาทที่พี่เดชอุดมครับ
ต้องบอกว่ามีหน้ามีตาติดชัดๆเม็ดประสกชัดๆเส้นคอสองเส้น
ราคาสุดท้ายที่ 45,000 บาทครับ
โอ้โหครับเพื่อนๆ40,000 กว่าบาท
โอ้
โอ้โหนี่พระในฝันของผมผมเชื่อพระในฝันของเซียนพระทุกคน ใครที่มีเข่าลอยเพราะเงินแท้ๆนี่คือ signature คือพระหล่อที่แพงที่สุดของสายหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแล้วครับ
มา 44,000 45,500
นี่คือยอดนิยมที่เล่นอีก10 ปีอีก100 ปีก็ไม่เลิกเล่นครับ
ใช่ โอ้โห เข้าลอย อยู่ที่ 46,000 บาทแล้วนะครับตอนนี้ มา 48,000 ที่พี่เอไทม์เลือด สวยจริงครับยอมรับเลย ราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่เอไทม์นะครับ
สวยไหม
48,000 บาท
40,000 กว่าบาทนี่เท่ากับถอยมาเต่าปูหลิว
เขาขายแสนกว่า
เป็นแสนอยู่แล้ว
โอ้
อันนี้เห็นผมทำทุกทางแล้วเห็นคอมเมนต์ผมไหมเห็นที่เป็นคำพูดครับ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 48,000 บาทนะครับ
แต่ 48,000 ผมไม่เห็นเลยนะ
อยู่ที่พี่เอไทม์นะครับราคาสุดท้าย นิยมสุดใครแขวนนี่คือคนมีเงินเลยครับ สมัยก่อนมีแต่คนอยากได้มากกว่ารุ่นหนึ่ง
โอ้ครับเอาละครับ จริง เข่าลอยนี่ดีกว่า 2,500 ดีกว่ารุ่น2ด้วยศักดิ์ศรีอะ
มีพ่อพิงบางประกอบบ้างไหมครับ
ผมมีอยู่แล้วแต่ต้องย้อนกลับไปหาเลยว่าอยู่ตรงไหน
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่เอไทม์นะครับ 48,000 บาท
เก็บแบบนี้นี่ชนะเก็บแบบนี้ไม่มีวันแพ้ครับ
พี่ก๊อตไม่ทันพี่ประพันธ์ไม่ทัน
เก็บ วิกอสแล้วขอด้วย
โอ้โห
เก็บพระแบบนี้ไม่มีวันแพ้ นี่เก็บแบบนี้มีแต่ชนะ นี่ครับ ชินราชเข่าลอยหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม